สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า จงเลือกรักคนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เราลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าเขาบอกว่ารักแล้วเนี่ยควรทำให้กันและกันดีขึ้นนะคะ จงรักคนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะเรียนดีขึ้น งานดีขึ้น หรือมีทัศนคติดีขึ้น ไม่ใช่รักไปแล้วมีแต่เรื่องทุกข์ใจหรือความระแวง เลือกรักคนที่อยู่ด้วยแล้วเป็นตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่ออีกฝ่ายไปเสียหมดนะคะ อย่าพยายามเป็นอีกคน เพราะเพียงแค่อยากให้เขารักมากขึ้นเลย เพราะเราเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะคะ เลือกคนที่ให้ความสบายใจกับเราได้ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม จะไม่มีการระแวงกังวล จนพาชีวิตเราจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆจนเสียเวลาชีวิตนะคะ หรือเลือกคนที่ให้กำลังใจส่งเสริมความฝันกันและกัน ไม่ใช่แค่รักกันไปวันๆนะคะ ควรรักควรทำให้กันและกันดีขึ้น มนุษย์เราสามารถรักใครได้หลายคน แต่เรามีคู่ชีวิตและใช้ชีวิตคู่อยู่ได้กับคนแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ จงเลือกคนที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุด คุยกันได้ทุกเรื่อง หัวเราะได้อย่างสุดเสียง ร้องไห้ได้อย่างไม่อายเมื่อมีความทุกข์ เป็นตัวเองได้แบบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก มีเป้าหมายร่วมกัน พร้อมจะทุกข์และสุขไปด้วยกัน นำพาชีวิตกันและกันไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเจอแล้วเนี่ยนะคะ จงรักษาให้ดี ประคองไว้ให้นาน โตแล้วนะคะ มีความรักก็อยากให้มันทำให้ชีวิตก้าวหน้า ไม่ใช่มาเสียน้ำตา ร้องไห้ทุกวัน มันดูไม่รักตัวเองเอาซะเลยนะคะ อย่าหลอกตัวเองว่าแบบนั้นมันคือความรัก รักตัวเองให้มากๆ ทุกคนสมควรที่จะเจอความรักที่แสนดีทั้งนั้นแหละ อ้อ กอดคนข้างๆไว้ให้แน่นๆด้วยนะ ถ้าคิดว่าเป็นคนที่ใช่แล้ว รักควรทำให้ชีวิตกันและกันเนี่ยดีขึ้นนะ แต่ถ้ามีรักแล้วมีทุกข์มากกว่าเดิม ชีวิตตกต่ำกว่าเดิม ก็อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ยังไงก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีรักแล้วมันทำให้เราทุกข์เนี่ยนะคะ เอ่อจินคนหนึ่งก็คิดว่าก้าวออกมาดีกว่านะคะเพราะชีวิตคนเรามันสั้นนะคะหาความสุขให้กับตัวเองให้มาก มากยิ่งขึ้นเนี่ยดีกว่านะคะเพราะว่าทุกคนจินก็เชื่อได้ว่าไม่มีใครที่จะทนความทุกข์ได้นานๆนะคะเราอย่าไปเสียเวลานะคะเรายอม เจ็บนะคะแค่ระยะเวลาสั้นๆแล้วเราไปค้นหา หรือ ไปเจออะไรที่มันอาจจะดีกว่าที่เราเจอนะคะจินเชื่อว่านะคะ ถ้าเรา มีความคิดที่ดีเป็นคนดีมีทัศนคติที่ดีและมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะจินเชื่อว่าเราจะเจอคนที่ดีนะคะยังไงแล้ว คลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ